เอ้ยกัดจนได้นะครับ ดันน้ำตามอยู่หลายทีไม่ยอมกัด เห็นขยับดันน้ำตามมา ประมาณสามรอบครับ ตีย้ำไปย้ำมา ปลาช่อนครับ ไซส์พอได้ครับตัวนี้ กัดระแวงระแวงครับ สุดท้ายโดนจนได้ครับ นะครับกัดเป็น กะเถ้ารกนะครับบายน้าเอกคนบ้าเบ็ดหรือน้าเอกกะเถ้ารกครับผม ใส่อ้วนเลยครับ ท้องป่อง ใส่กำลังห้าวครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เจ้ากะเถ้ารกครับบายน้าเอกกะเถ้ารก สภาพหมายก็เป็น มันเป็นร่องน้ำครับข้างทาง แต่ว่าแดดมาก ไม่ใช่ไม้ลงไม้รับอะไรหรอกครับ กะเถ้ารกครับ สุดยอดจริงๆครับผม